โอเคครับ มาพบกับกร CH กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ต่อจากคลิปแรกนะครับ ที่เราเปิดกล่อง HG TR6 Hazel 2 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวเกี่ยวกับจุดขยับต่างๆนะครับ แล้วก็ ลูกเล่นนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือที่ผมจะต้อง แยกร่างมันนะครับ เพราะว่าตัวมันอ่อนปวกเปียกมากครับ ใช่ เพราะว่าก็คือของผมก็จะไม่สามารถ รีวิวเป็นตัวได้เลยครับ เพราะว่าผมจับนูนไอหลุด จับขาก็หลุด จับแขนก็แขนอ่อนนะครับ เพราะว่า ข้อต่อส่วนใหญ่มันจะ เป็น PC ซึ่งมันเป็นยาง แล้วก็พอเราไปบิดมัน บ่อยขึ้น จับมันโยกบ่อยนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มหลวม มันเลยทำให้การ รีวิวของผมมันลำบากมากขึ้นครับ ผมเลยแยกส่วนมันซะง่ายดี นะครับ โอเคอ่ะเริ่มกันเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่วนบนก่อนนะครับ ก็คือส่วนตัวนะครับนี่ เป็นไง ดีไซน์มันสวย เนี่ย ดีไซน์มันเท่ แต่ว่าพวกเรื่องจุดขยับหรือว่าข้อต่อต่างๆนะครับ ถือว่า อ่อนด้อยมากครับ จริงๆนะ ก็คือ ถ้าใครซื้อมาแล้วแบบ จะหวังแบบมา action pose ท่าเท่ๆนะครับ ผมว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่าครับ เพราะว่า ซีรีส์ TR เนี่ยมันคือแบบ มาเน้นต่อเสร็จแล้วเราเน้นแบบยืนเข้าตู้จัดไฟ ซะมากกว่า โอเคมา เริ่มกันเลยนะครับ จุดขยับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงแขนกันก่อนเนาะแขนนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะ แบ่งแขนเป็นแขนสองท่อนนะครับ คือท่อนแรกนะครับ จะเป็นท่อนตรงนี้นะครับ ท่อนสองจะเป็นท่อนเล็กนะครับ มันจะแบ่งเป็น สองท่อนนะท่อนนี้แล้วก็ ท่อนนี้นะครับ จุดขยับก็ ทั่วไปครับ สามารถหมุนได้360เนาะ360นะครับ แล้วก็ งอแขนขึ้นได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ตรงแขนท่อนเล็กนะครับ ก็สามารถบิดได้นะ บิดได้ บิดซ้าย บิดขวาได้นะครับ เนี่ย บิดแบบพับได้เลยนะ ตรงมือนะครับ ตรงมือก็สามารถแบบ พับขึ้นได้นะครับ พับลงได้นะครับ แล้วก็มือก็หมุนได้360นะครับ ส่วนตัวมือครับ มือจะเป็นแบบแกนเสียบนะ เป็นแบบแกนเสียบ เสียบเข้าไปนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรง หัวไหล่นะครับ สามารถเปิดได้แบบนี้นะครับ แล้วเราต่อกับแขน ประมาณนี้เลยนะครับ นะ แล้วก็แขนก็บิดได้มาแบบนี้นะครับบิดหลังได้นะ ชูแขนได้ ประมาณเท่านี้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงหัวไหล่ข้างหลังทั้งสองฝั่งนะครับมันจะมี ปืนซ่อนอยู่ครับ ปรับขึ้นลงได้ปรับขึ้นลงได้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็ตรงส่วนหัวนะครับ ตรงส่วนหัวมันจะขยับได้ แบบแค่แบบบิดซ้ายบิดขวานะครับเพราะว่ามันจะติดตรงคาง กับแก้มมันจะยาวนะ มันเลยทำได้แค่แบบ หันหน้าแบบหันซ้ายหันขวาได้แล้วก็เงยขึ้นได้ นิดหน่อยครับเพราะว่า มันติดตรงนี้ ติดตรงแกนมันนะครับ ตรงแกนมันสั้นด้วย นะครับแล้วก็ ก้มหน้าได้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้คือ ส่วนใหญ่มันจะติดพวก ข้อต่อหรือไม่ก็ ดีไซน์ที่เขาออกแบบมาครับก็คือมันเน้นยืดอ่ะมันแค่แบบต่อเสร็จเข้าตู้เน้นยืดนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงส่วนกระโปรงนะครับนี่ ตรงกระโปรง ชิ้นใหญ่เลยนะ ดูจากมือผม ชิ้นใหญ่มากนะครับ กระโปรงก็จะสามารถเปิดออกได้ แบบนี้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ นี่ มันจะมีแกนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นแกนนะครับ มันจะเป็นแกนนะครับ บิดขึ้นบิดลงได้ปรับขึ้นปรับลงได้ และส่วนกระโปรงข้างหลังนะครับมันจะเป็นแบบฟิกนะมันเป็นแบบแกนนะครับ นี่แกนเสียบ มันจะไม่สามารถพับลงได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะบิดได้ นิดหน่อยนะครับเนี่ยบิด ได้นะครับ ตรงส่วน ถ้าส่วน กระโปรงด้านหน้านะครับมันจะเป็นคือมันก็จะเป็นแบบแท่ง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ พับขึ้นพับลงได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ปรับก่อน เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนถัดไปนะครับส่วน ขานะครับนี่ขาก็ใหญ่เหมือนกันนะครับขาเป็น ขาเรียวนะครับผม ตรงขาก็สามารถ พับได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเสริมอีกเราก็สามารถดึงมานะครับนี่ ตัวนี้สามารถนั่งแบบคุกเข่า ได้นะ แต่ว่ามันจะหลุดแต่สิ แบบ แบบว่าแบบมันจะ ติดกระโปรงตรงช่วงนี้ครับมันจะติดตรงช่วงนี้ ถ้าเรานั่งแบบพับนะ มันจะติดตรง ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนขานะครับจะมี แล้วมันก็จะมีตัวปีกนะครับผม ปีกมันจะเป็นขาตั้งนะครับ ช่วยยืน แล้วก็จะมีตัวค้ำอีก ตรงค้ำตรงปีกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นี่ ยืนค้ำ ประมาณนี้ครับแล้วก็ตรงส่วนเท้านะครับ ตรงส่วนเท้า เท้าเล็กมากเลยนะเท้า นะครับ เท้าก็จะบิดได้นิดหน่อยนะครับ บิดซ้ายบิดขวาแล้วก็เตะหน้าเตะหลัง ได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงหัวเข่านะครับเปิดได้นะ ตรงเข่าเปิดได้นะครับ แล้วมันก็จะมี กิมมิกนะครับผม นี่มันคือ เป็นขานะครับ ของมันจะเป็นขาของ tr-6 นะครับผม ขาเล็กนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวที่เสียบกับตรงหลังมันนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา รวมร่างเหมือนกันนะครับมาเริ่มมาเลย ก็คือตัวนี้คือ จะ พูดยังไงดีก็คือตัวนี้ไอ้พวกจุดขยับต่างๆมันน้อยครับมันน้อยมากเพราะว่ามันติดดีไซน์ เราก็ บวกกับข้อต่อต่างๆมันเป็น PC แล้วเราจะจัดท่าจัดทางมันก็จะหลุดร่วงง่ายนะครับแบบเรา บิดนิดบิดหน่อยเอาร่วงแล้วนะครับ มันเลยเหมาะกับการต่อเสร็จแล้วแล้วก็ตั้งไว้เฉยๆครับตั้งโชว์ไว้ เฉยๆจะมากกว่านะครับ เมื่อเรารวมร่างมันนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหม นี่ ชึบ กางปีกตรงขาออกหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับ tr-6 RCL2 นะครับ นี่ เป็นไง มันเป็น HG ที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะ เทียบกับ MG Ver.Ka นะครับ Zeta Gundam นะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหม ส่วนสูงมัน คนละเรื่องเลยนะ กับเจ้า Zeta Ver.Ka นะครับ สูงเลยแหละ เป็น HG ตัวที่ตัวสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเอาออกไปก่อนเนาะ โอเค อุปกรณ์ที่มากับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ B Rifle ของมันนะครับ มันก็จะเปลี่ยนได้เป็น2โหมด ก็คือจะเป็นโหมดปืนแล้วก็ โหมดดาบนะครับ1ชิ้นนะครับ มีแค่นี้เลย ทั้งกล่องมันนะครับ มีแค่ อาวุธ1ชิ้นนะครับ เอาวางไปก่อนแล้วกัน แล้วก็มีของที่เขาให้มาเปลี่ยนก็คือ มือหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นมือแบบกำนะครับ หนึ่งคู่ และส่วนที่เหลือก็ มันก็จะเป็น part ที่เขา ไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวคุณจะตกใจนะ มันเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับ part ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ มันต่อเป็นตัวได้อะ คิดดู มันเกือบจะต่อเป็นตัวได้อีกหนึ่งตัว มันเยอะมากนะครับ แล้วมันก็จะมี part อีกชุดหนึ่งนะครับ มันจะเป็น part ที่สำหรับเอาไว้เปลี่ยนเจ้า tr-6 เป็นยานนะครับผม เป็นยานได้อีก2ลำนะครับ นี่ ก็คือ เจ้าพวกนี้นะครับ มันจะเป็นแบบพวก ข้อต่อเชื่อมนะครับ มันจะเป็นแบบ fix โอเค ตัวนี้มันก็จะสามารถ แปลงร่างได้3โหมดนะ3โหมดก็คือมันจะเป็น ยาน2ลำนะ มันจะเป็นยานลำแรกก็จะเป็นยาน Top Fighter นะครับ Top Fighter 1ลำนะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็จะเป็น Bottom Fighter นะครับ แล้วก็ตัวโหมดสุดท้ายนะครับ จะเป็นโหมดที่เอายาน2ลำมารวมกัน ก็จะเป็น MA โหมดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะแปลงร่างแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเค ดูกันเลยครับผม เสร็จแล้วครับ โอเค ก็เราเอายานสองลำมารวมร่างกันนะครับ ก็เราก็จะได้ MA Mode นะครับ เป็นยานลำใหญ่หนึ่งลำนะครับ ก็คือมันเอา bottom mode แล้วก็ fighter mode มารวมร่างกันนะครับ ก็จะได้ยานหนึ่งลำนะครับ ซึ่งมัน ใหญ่มากๆนะครับ สำหรับ HG ตัวหนึ่งที่มันสามารถเป็นหุ่นก็ได้ เป็นยานก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใหญ่มากครับผม ก็ ดีไซน์สวยนะ แต่ว่ามันดูเทอะทะไปหน่อยนะครับ แล้วก็พวกเรื่องจุดขยับก็ถือว่า มันคือยานนะเนาะยานแบบของเราก็แค่ ตั้งโชว์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา สรุปผลกันนะครับ ก็คือ กับเจ้า HGTR 6 502 นะครับ โดยรวมนะครับผมก็คือผมจะให้คะแนนรวมทั้งหมด 7.5 นะครับ 7.5 คะแนน ถึง 8 นะครับ ที่ผมตัดไป 2 แต้มนะครับ คือ 1 คือเป็นเรื่องจุดขยับ ที่มันจะแบบจับนิดจับหน่อยร่วงหรือไม่ก็หลุดนะครับ แล้วก็ 2 คือ ดีไซน์มันสวยจริง แต่ว่ามันเทอะทะไปหน่อยครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ detail ก็ถือว่าทำมาได้ดี แล้วก็เรื่องการแยกสีนี่ผมขอชมเลยนะครับ คือ บางจุดเขาแบบว่าแบบเขาแยกสีมาให้ ก็เช่นตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ ติ๊กเกอร์นะ เขาแยก สีมาให้ด้วยนะครับผม แต่ถ้าเป็นความสวยงามผมให้8ถึง9นะครับ เพราะว่าผมชอบ ซีรีส์ TR แล้วก็ผมแบบ เป็นชอบแบบแนวหุ่นแบบ แปลกๆ แบบขารีบๆ ตัวแปลกๆ ด้วยนะครับ ซึ่งมันแม่งโดนใจมากนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม อ่ะเกือบลืมนะครับ ข้อสังเกตนะครับก็คือ ถ้าใครเล่นตัวนี้ก็ต้อง นี่ครับ มันเป็นแกนขานะครับ เวลาที่คุณเปลี่ยนร่างของคุณอย่าลืม ดึงมันออกมาด้วยนะ เพราะว่ามันจะไป ติดกับไอ้ตรงต้นขา มันจะไม่สามารถ แปลงร่างได้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะดึงออก ให้ดู สมมติว่าของเราจะแปลงร่างใช่ไหม มันจะไปติดตรงขา เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บนึง ติดขาตรงนี้นะ ถอดก่อนถอดก่อน ดึงได้ไหมวะ มันต้อง ดึงได้เลยนี่โอเค ตอนเราถอดออกมา เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเสียบให้ดูปึ๊บ พอเราถอดออกมาเนี่ย มันจะมาแค่ต่อนะครับ ต่อ คือมันจะ ก็คือของมันจะ ไม่ได้มาทั้งชิ้นนะครับ ก็ วิธีแก้นะครับถอดตรงนี้ โอ้ยร่วงไปไหนแล้ว ถอดตรงนี้ครับ แล้วก็ เกี่ยวมันออกมานี่ ได้แล้ว เพราะว่าของเราจะต้องจำเป็นที่เราจะต้องใส่แกนนะครับผม มันจะเป็นแกนแบบฟิกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นแกน ที่เราจะต้องเสียบนะครับ เป็นจุดข้อสังเกตนะครับ แล้วก็ จุดข้อสังเกตที่2ที่ผมคิดออกรู้สึกว่าน่าจะ เรื่อง อ๋อใช่เป็นเรื่องข้อหมุนหรือว่าข้อพับนะครับ ถ้าใครเล่นนะครับ จับแกนมันด้วยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงแกนหมุน ตรงนี้ตรงแกนหมุนพับ ตรงแกนหมุนถ้าใครปิดผิดหักเลยนะครับขอเตือนครับหัก ได้เลยนะครับก็คือ ตอนหมุนก็ให้ จับแกนมันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ค่อยๆหมุนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสองข้อสังเกตก็ที่เหลือ ก็ถือว่าดีไซน์สวย ลูกเล่นเยอะแต่ว่าจุดขยับมันไม่ work เลยนะครับเหมาะกับต่อเสร็จแล้วตั้งเข้าตู้นะผมก็ ประมาณนี้ครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ช่องเราเปิดรับสปอนเซอร์นะครับก็คือ จะมีร้านค้าไหนที่แบบอยากติดต่อมาให้ รีวิวกันพาให้ หรือว่าสินค้าเข้าใหม่ก็สามารถติดต่อช่องเราได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับก็ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ